สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนคือเก่าครับ มื้อนี้ผมก็สิมาสอนวิธีต่อหลอดไฟสปอตไลท์นะครับ ครับ สปอตไลท์ เวลาเฮ็ดงานยามมื้อคืนเนาะครับ ยกล่องไถไฮ่ยามมื้อคืน ง่ายๆ เนาะครับ วิธีต่อ คันผู้ใดเพิ่นเข้าใจง่ายก็ต่อบ่ยากเนาะครับ ครับ อันดับแรก เราต่อออกจากขั้วบวกแบตเตอรี่เส้นเดียวนะครับ นี่คือสายไฟเส้นน้อยนะครับ นี่ผมเอามาสอดสายยางก่อนนะ สอดสายยางหน่อย ต่อออกจากขั้วบวกแบตเตอรี่ครับ ผ่านฟิวส์ 15 แอมป์ตัวหนึ่ง สั่งในลาซาด้านะครับ ฟิวส์ 15 แอมป์ เดินมานี่ครับ เดินมานำชิ้นส่วนมันในที่มันเป็นพลาสติกนะครับ คือเดินสายไฟนี่ คันผู้ใดเพิ่นเอาสวิตช์มาใส่นำทางหน้าช่วงจั่งซี้ มันก็สิเฮ็ดง่ายกว่ากันนะครับ แต่ว่าผมเดินมาใส่ข้างหลังนะ สวิตช์ผมมันก็อยากยุ่งยากแหน่ อยากยาวแหน่นะครับ อยากเดินไกลแหน่ครับ ออกมานี่ ออกมาจากแบตเตอรี่นะครับ ออกมานี่ มานี่ ผ่านลงมานี่ มานี่ครับ ไปอยู่ขอบในนะครับ ผมเอาหนวดกุ้งพันไว้ มัดไว้ มานี่ ออกนี่ครับ ลงมานี้ ครับผม นี่ครับ ผมเอาท่อสายยางสวมไว้นำนะครับ กันมันช็อต เพราะว่าเวลาเราเฮ็ดงานแล้วเครื่องมันร้อนครับ ครับ เดินมานี่ มาขึ้นข้างหลังครับ มาขึ้นข้างหลังครับพี่น้อง นี่ครับ มันสิมาขึ้นนี่ มาขึ้นนี่ก็ลงมาหาสวิตช์ครับ มารวมกันอยู่นี่ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวิตช์ครับ อธิบายให้ฟัง การทำงานของสวิตช์นะครับพี่น้อง สวิตช์ผมสั่งซื้อในลาซาด้านะครับ เพิ่นสวิตช์เครื่องบินนะครับ <laughs> ครับ ตัวนี้ผมเฮ็ดดัดแปลงใส่นะครับ ขาจับมันสิมาแต่สวิตช์นะครับ มันเป็นสวิตช์สามขาครับ ขั้วบวก ขั้วลบ แล้วก็สายกาวครับ สามขา ขาที่สามออกทางข้างคือสายกาวนะครับ ครับ ผมก็อธิบายให้ฟังง่ายๆ นะครับ เฮาต่อจากแบตเตอรี่ ขั้วบวกแบตเตอรี่มาสายหนึ่งผ่านฟิวส์ 15 แอมป์ก่อนเนาะครับ มาเข้าขั้วบวกสวิตช์ครับ บาดนี้อีกเส้นหนึ่งสายลบออกแต่สวิตช์นี่ มาเข้าหลอดสปอตไลท์นะครับ มาเข้าหลอดไฟครับ นี่ผมเดินไปนี่นะครับ โคนหลังคา เห็นบ่ สายมันมาหาสปอตไลท์นะครับ บวกแบตเตอรี่มาเข้ากับบวกสวิตช์นะครับ ลบสวิตช์นี่ อยู่ข้างสวิตช์สิเป็นรูปสัญลักษณ์หลอดไฟนะครับ นี่คือลบละ ลบสวิตช์ออกไปใส่หลอดไฟนะครับ หลอดไฟนี่สิมีสองเส้นนะครับ เอาเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้นะครับ ออกมาจากสวิตช์นี่ มาเข้ากับหลอดไฟ อีกเส้นหนึ่งนี่เฮ็ดเป็นสายกาวนะครับ จ้ำใส่กับหัวน็อตหม่องใดก็ได้นะครับ ที่มันเป็นเหล็กกับรถ อ๋อ ไฟมันสิแล่นได้เบิดเนาะครับ นำเหล็ก ขั้วลบ สายกาวนี่คือกันครับ สายกาวนี่ก็ สายกาวสวิตช์นี่เอาจ้ำไว้นำหัวน็อตหม่องใดก็ได้ครับ ขันใส่กับหัวน็อตไว้ใส่ก็ได้ ปกติแล้วสายกาวนี่เฮาบ่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ว่าคันใส่มันก็ดีนะครับ เวลาเปิด สิเป็นไฟขึ้นเนาะครับ ครับ เวลาเฮาขับรถยามมื้อคืนจั่งซี้ มันบ่เห็นว่าสวิตช์เฮาอยู่ไส ลางเทื่อเฮาซาวบ่ถืกนะครับ เฮาจับบ่ถืกครับ เฮาก็ปิด ครับ ก็หวังว่าพี่น้องสิเข้าใจที่ผมอธิบายนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นบ่ทันเข้าใจ ก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ผมก็สิอธิบายให้ฟังนะครับ ผมก็บ่ได้เก่งหรอก ผมก็ได้ แต่ว่าผมก็ศึกษามา ผมก็แนะนำวิธีต่อให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ถ้าผู้เพิ่นบ่ทันเข้าใจนะครับ ก็คลิปนี้ผมขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมนำนะครับ สวัสดีครับ